ดาวอังคารเป็นดาวพี่น้องกับโลก มันเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ สี่ ในระบบสุริยะ มีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของโลก และยังมีดวงจันทร์เล็กๆ อีกสองดวง โฟบอส และเดมอส ทั้งสองดวงมีรูปร่างเหมือนมันฝรั่ง โฟบอสนั้นชอบดราม่า มันเคลื่อนตัวเข้าใกล้ดาวอังคารมากขึ้น และมีแผนจะชนดาวอังคารในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า เดมอสสงบกว่ามาก โดยอยู่ห่างจากดาวอังคารมากกว่า ดาวอังคารมีชื่อเล่นว่าดาวเคราะห์แดง เนื่องจากมีพื้นผิวสีแดงสนิม สีนี้สดใสมากจนนักดาราศาสตร์สังเกตเห็นเมื่อหลายปีก่อน บางครั้งเรามองเห็นดาวอังคารด้วยตาเปล่าได้เลย ซึ่งเป็นแค่จุดสีแดงเล็กๆ มันอาจจะดูเหมือนร้อน แต่จริงๆแล้วดาวอังคารเป็นทะเลทรายที่หนาวเย็นมาก อุณหภูมิลดลงต่ำถึงลบหนึ่งร้อยห้าสิบสามองศาเซลเซียส แต่ดาวอังคารเป็นทะเลทรายสีสนิมมาตลอดเลยหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมื่อหลายปีก่อน ดาวอังคารอาจคล้ายกับโลกของเรา พบกับ Curiosity ยานสำรวจที่สร้างขึ้นโดยห้องปฏิบัติการขับเคลื่อนไอพ่นของนาซา นักวิทยาศาสตร์อยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสภาพอากาศ ภูมิประเทศ และสิ่งอื่นๆบนดาวอังคาร Curiosity เป็นหุ่นขนาดเท่ารถยนต์ที่ค่อนข้างหนัก โดยมีน้ำหนักประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัม มันเริ่มออกเดินทางเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด และลงจอดบนดาวอังคารได้สำเร็จเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันสิบสอง เดิมทีภารกิจของ Curiosity มีกำหนดเวลา สอง ปี แต่ภารกิจนี้ยังดำเนินต่อไป Curiosity เป็นเหมือนห้องแลบอวกาศที่มีล้อ ซึ่งประกอบด้วยกล้อง เครื่องตรวจจับสเปกตรัม เครื่องตรวจจับรังสี และเซ็นเซอร์สำหรับดมกลิ่นสภาพแวดล้อมของดาวอังคาร ขณะที่มันเคลื่อนที่ไป มันได้ย้อนเวลากลับไปดูประวัติศาสตร์ของดาวอังคาร และระหว่างภารกิจมันได้ค้นพบสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ นั่นคือร่องรอยของทะเลสาบและแม่น้ำจากในอดีต จุดที่ Curiosity ชอบไปเล่นมากที่สุดคือหลุมอุกกาบาตเกล ซึ่งเป็นโอเอซิสบนดาวอังคาร ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่อาจมีน้ำอยู่ มีภูเขาขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง เรียกว่าภูเขาชาร์ป สถานที่นี้สูงกว่าหอไอเฟล สิบ หอที่วางซ้อนกัน และยังมีชั้นหินที่ปกปิดความลับเก่าแก่ของดาวอังคารไว้ด้วย เมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่ง เมื่อศึกษาข้อมูลของ Curiosity รอยแตกที่เกิดจากโคลน แล้วมันน่าทึ่งยังไง มันไม่ได้เป็นแค่รอยแตกธรรมดา แต่เป็นเสมือนข้อความจากอดีต มันหมายถึงว่าพื้นดินของดาวอังคารเคยเปียกแล้วก็แห้งอีกครั้ง โคลนบนพื้นจะหดตัวและแตกร้าวในช่วงที่แห้ง ทำให้เกิดรอยแยกเป็นรูปตัวที ยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนพื้นดินบนดาวอังคารจะผ่านวัฏจักรแบบเปียกสลับแห้งมาหลายครั้งแล้ว มันอาจเกิดขึ้นประมาณ สิบ ครั้ง ทำให้รอยแยกกลายเป็นรอยแตกรูปตัว วาย เมื่อรอยแตกรูป วาย หลายๆรอบมาบรรจบกัน ก็จะเกิดลวดลายที่เจ๋งมาก คล้ายกับแผ่นหกเหลี่ยมที่ประติดประต่อกัน ดูคล้ายรังผึ้งหรือผิวหนังของมังกร หกเหลี่ยมแต่ละอันมีขนาดเท่าลูกกวาด วัฏจักรที่คล้ายกันนี้เคยเกิดขึ้นบนโลก และมันมีความเกี่ยวข้องกับการกำเนิดสิ่งมีชีวิต เมื่อน้ำแห้งไป มันก็ทิ้งสารเข้มข้นที่เหมาะต่อปฏิกิริยาเคมีเอาไว้ และปฏิกิริยาเหล่านี้อาจเป็นปฏิกิริยาเดียวกับที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเริ่มก่อตัวขึ้น รูปหกเหลี่ยมเหล่านี้คงอยู่มานานมากๆแล้ว ระดับหลายพันล้านปี แต่นั่นหมายความว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารเคยมีสภาพอากาศคล้ายกับโลก และอาจมีสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำ ที่จริงแล้ว ดาวอังคารก็มีสัญญาณของน้ำอยู่บ้างเช่นกัน ในรูปแบบน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่บริเวณขั้วโลก ดาวอังคารมีขั้วเหนือและขั้วใต้ และเช่นเดียวกับโลก ดาวอังคารก็มี ice cap เช่นกัน ลองนึกภาพ ice cap ทางขั้วเหนือเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่กว้างประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ส่วน ice pack ทางขั้วใต้มีขนาดเล็กกว่านิดหน่อย โดยกว้างประมาณ สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร แต่มีชั้นน้ำแข็งที่หนากว่า เกือบจะเหมือนก้อนหิมะที่มีเปลือกแข็ง เมื่อถึงฤดูหนาวที่ขั้วโลก กลางคืนจะยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีแสงแดด มีแค่ความมืดที่หนาวเย็น ในช่วงเวลานี้อากาศประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่แข็งตัว ซึ่งก็คือน้ำแข็งแห้ง เป็นสารชนิดเดียวกับที่ใช้ในหนังสยองขวัญ แต่เมื่อขั้วโลกได้รับแสงแดด น้ำแข็งแห้งก็กลายเป็นก๊าซอีกครั้ง การแข็งตัวและละลายทั้งหมดนี้ทำให้เกิดเมฆและน้ำค้างแข็ง เช่นเดียวกับบนโลกเรา ครั้งหนึ่งยานสำรวจ Opportunity ยังจับภาพเมฆที่เกิดจากน้ำแข็งได้ด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดาวอังคารเคยเป็นเหมือนโลกเสมอไป ชีวิตต้องการมากกว่าวัฏจักรเปียกสลับแห้ง ชีวิตต้องการบรรยากาศที่เหมาะสม และองค์ประกอบพิเศษอื่นๆ เราไม่แน่ใจว่าดาวอังคารมีองค์ประกอบเหล่านั้นทั้งหมดหรือไม่ และถึงจะมีก็ไม่ได้รับประกันว่าชีวิตจะเกิดขึ้น แต่นี่ทำให้เกิดคำถามสำคัญอีกข้อ ดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอาศัยอยู่หรือไม่ Curiosity ไม่ใช่หุ่นยนต์ตัวเดียวที่พยายามหาคำตอบ มียานสำรวจที่ชื่อ Perseverance ด้วย ซึ่งพยายามค้นหาเบาะแสสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร มันขุดลงไปในหลุมอุกกาบาตเก่าบนดาวอังคาร ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีน้ำอยู่ เหมือนเป็นนักโบราณคดีอวกาศ Perseverance ค้นหาร่องรอยฟอสซิลของสัตว์โบราณ และสิ่งที่น่าตลกก็คือ นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าเราบังเอิญเคยเจอมันเมื่อเกือบครึ่งศตวรรษก่อน ปัญหาเดียวก็คือ เราอาจทำลายมันไปแล้วโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่ Curiosity จะเดินทางรอบดาวอังคารซะอีก ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยานลงจอดสองลำของ NASA Viking วันและ Viking ทู ได้ลงจอดบนดาวอังคาร ยานทั้งสองลำนี้ถ่ายเซลฟี่ จากนั้นพวกมันก็ทำการทดลองสุดมันบนพื้นดินของดาวอังคาร ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิต สิ่งที่พวกมันพบคือสารอินทรีย์แปลกๆที่เรียกว่าเปอร์คลอเรต เป็นสารประกอบที่เราใช้ในดอกไม้ไฟหรือเชื้อเพลิงจรวด แต่ผลที่ได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยน่าพอใจ พวกมันยังผสมดินกับน้ำและสารอาหารด้วย โดยหวังว่าถ้ามีจุลินทรีย์บนดาวอังคาร พวกมันจะกินจุลินทรีย์เหล่านั้น และปล่อยก๊าซกัมมันตภาพรังสีออกมา แต่โชคไม่ดีที่ไม่ได้เป็นแบบนั้น ปัญหาก็คือนักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าน้ำที่พวกเขาเติมลงไปตอนนั้นอาจทำลายสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กบนดาวอังคารได้ จุลินทรีย์ที่น่าสงสารอยู่ของมันดีๆ และจู่ๆก็ถูกราดด้วยของเหลวประหลาดจำนวนมาก จุลินทรีย์บนโลกก็คงไม่พอใจกับเรื่องแบบนี้เหมือนกัน พวกมันอาศัยอยู่ในหินและดูดน้ำจากอากาศ การราดน้ำใส่พวกมันอาจส่งผลร้ายแรงได้ ดังนั้นการให้สารอาหารกับพวกมันหลังจากนั้นก็คงไม่เกิดผลอะไร ถ้าคุณเพิ่งรอดชีวิตจากการถูกแช่น้ำมา คุณคงไม่อยากกินอะไรเยอะๆหรอกนะ เพื่อนชาวดาวอังคารเหล่านี้อาจมีสิ่งที่เรียกว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ในเซลล์ของพวกมัน ซึ่งช่วยพวกมันดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงได้ ถ้าเป็นจริง มันอาจอธิบายผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทดลองได้ คุณจะเห็นว่าเครื่องมือทำให้ตัวอย่างร้อนขึ้น ดังนั้นถ้ามีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันคงจะระเบิดออกมาทำลายสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และเปลี่ยนบ้านที่น่าอยู่ของพวกมันทันที ลองนึกดูว่าจะน่าเสียดายแค่ไหน ถ้าเราทำลายสัญญาณของสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวบนดาวอังคารโดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าจะให้ดีที่สุด เราต้องมีภารกิจใหม่เพื่อทดสอบทฤษฎีนี้ หวังว่ามันจะไม่จริงนะ ไม่ว่าจะอย่างไร การเดินทางยังไม่สิ้นสุด ยังมีภารกิจอื่นๆสำหรับดาวอังคาร และมนุษย์อาจไปเยือนดาวดวงนี้ในสักวันหนึ่ง ภารกิจต่อไปคือการส่งตัวอย่างกลับมาจากดาวอังคาร เป็นโครงการความร่วมมือที่ยอดเยี่ยม ระหว่าง นาซา และ อี เอส เอ พวกเขาร่วมมือกันเพื่อนำของที่ระลึกจากดาวอังคารกลับมา ซึ่งรวบรวมโดยยาน Perseverance ที่เชื่อถือได้ของ นาซา จะมียานอวกาศจำนวนมากที่จะทำงานร่วมกัน เพื่อนำตัวอย่างอันล้ำค่าจากดาวอังคารเหล่านี้กลับมา ตัวอย่างเหล่านี้มีกำหนดจะมาถึงโลกในช่วงต้นปีถึงกลางปี สองพันสามสิบ และความสนุกไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ดาวอังคาร การสำรวจดาวอังคารเป็นการอุ่นเครื่องก่อนการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ นั่นคือการสำรวจดวงจันทร์น้ำแข็งรอบๆดาวเสาร์และดาวพฤหัส ดวงจันทร์เหล่านี้มีมหาสมุทรที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็ง และใครจะรู้ว่าพวกมันซ่อนความลับในอวกาศไว้มากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดวงจันทร์น้ำแข็ง หรือที่ไกลออกไป ภารกิจค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็ยังดำเนินต่อไป และเรายังเริ่มค้นพบสารอินทรีย์บนดาวอังคารมากขึ้นเรื่อยๆ และบางทีสักวันหนึ่ง เราอาจพบจุลินทรีย์ในระบบสุริยะของเราในที่สุด หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ คอยติดตามกันต่อไป